เอลิเซีย หัวหน้าคณะปฏิวัติที่มาเปลี่ยน meta PVP แถมยังเล่น PVE ได้โคตรเก่งอีกด้วย จะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกัน
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเอลิเซียกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูผมเปิดกาชาเอลิเซียแบบจัดเต็มเนี่ยสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ live stream EP ที่ 52 ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมอวยมากๆตั้งแต่ภาคแรก แล้วก็จัดไปถึง C10 เลยนะครับ ถ้าอยากดูก็ไปดูย้อนหลังได้ครับ เอาละเดี๋ยวเรามารู้จักกับตัวละครอย่างเอลิเซียกันหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นตัวที่ดียังไงแล้วเก่งยังไง แล้วมันมาพลิก meta ยังไงบ้างนั่นเองนะครับเอลิเซียเนี่ยมันเป็นตัวละครสายสมดุลนะครับ ซึ่งมันจะไปได้กับหลาย ๆ ทีมเลย โดยเฉพาะกับทีมกายภาพเนี่ย work มาก ๆ เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตีธรรมดาไม่มีอะไรเลยครับ เป็นตีปกติบ้าน ๆ เลย skill 1ครับ แสงแห่งสวรรค์ cooldown นานนิดนึงครับ 104 วินาที ตีทั้งหมด 5 เป้านะครับ แล้วก็ทำ damage 1 ครั้งเนี่ย 80%ของพลังโจมตีกายภาพ ซึ่งเบานะครับ แล้วก็มี fix damage อีก 775 อีก 1 ครั้ง ก็เท่ากับว่า skill นี้ 2 ฮิต โดยที่ครั้งแรกจะคิดจากพลังโจมตี แต่ครั้งที่ 2 จะเป็นแบบตายตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสใบ้ในอัตรา 50% 2 turn นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับเดลโลนอ่ะ feel คล้ายๆกับ skill ของเดลโลน ซึ่งอัพ skill มา fix damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,285 นะครับ แล้วก็อัตราใบ้เพิ่มขึ้นจาก 50 เป็น 60 เป็น skill ที่เอาไว้เปิดได้ค่อนข้างดี เพราะว่ามันสามารถหวังผลให้ศัตรูเนี่ยติดใบ้แล้วก็โดน cancel order ของ skill ไปได้นะครับ แล้วบวกกับว่ามันมี passive ที่ล้างสถานะด้วยเนี่ย มันก็เลยเป็น skill ที่เอาไว้เปิดได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตอน passive อีกทีหนึ่ง skill ที่ 2 ครับ แสงดาวตก skill นี้ก็ cooldown 104 วิเหมือนกันนะ ค่อนข้างนาน เป็นตัวที่ตี 5 เป้าเหมือนกัน แล้วก็ทำ damage 1ครั้งเท่ากับ 100%ของพลังโจมตีกายภาพเลย และก็มีการเร่ง turn ของเป้าหมาย 2 turn นะฮะ แล้วก็มีการเพิ่มอัตราพลาดเป้าอีก 100% 3 turn ด้วยนะครับ อัตราพลาดเป้าเนี่ยก็ อยู่ที่ 36% คือหมายถึงว่าอัตราที่ฝั่งศัตรูจะโดนเนี่ยคือ 100%แต่ว่าพอมันติดเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาอาจจะตีแล้วไม่พลาดเป้า หรือตีแล้วพลาดเป้าก็ได้ 36%ถ้าอัพ skill ความแรงก็จะแรงขึ้นแล้วก็พลาดเป้าจาก 36 จะกลายเป็น 48 ครับ ถ้าทำ C6 skill นี้จะเร่ง 3 turn นะ นี่เป็นตัวแรกของ Seven Knights Rebirth ที่เร่ง 5 ตัวและเร่ง 3 turn นะ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับที่ Passive ครับ ผู้นำปฏิวัติ Passive เนี่ยแค่ตัวของเอลิเซียเนี่ยมายืนเฉยๆ ก็ลดพลังป้องกันของศัตรูแล้ว 20%ซึ่งเทียบเท่ากับบิสกิตเอสวานเนซ่าแบบยังไม่อัพ skill เลยนะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะมีโล่นะครับเท่ากับ 160% ของพลังโจมตีนะครับ3 turn แรก คือเปิดมาเอลิเซียจะมีโล่ขาวเลยนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนว่าเรามีแบบหลอดเลือดแล้วก็มีโล่อีกนะครับ เพราะนั้นมันจะไม่ได้ตายง่ายๆขนาดนั้นนะ แล้วเมื่อเลือดของตัวเอลิเซียเนี่ยต่ำกว่า 50% จะมีอมตะ turn ให้อีก 2 turn นะครับ คล้ายๆกับตัวของโรซี่เลยนะครับคือแบบโอเคโดนตีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลอดขาวหมด เลือดโดนไปครึ่งหลอดอมตะต่ออีก 2 turn ทำให้แบบถ้าไม่โดนทะลุทะลวงอ่ะมันก็จะยืนต่อได้อีกนะฮะแล้วทุกครั้งที่เอลิเซียใช้ skill ไม่ว่าจะ 1 หรือ 2 เนี่ยมันจะขจัด debuff 2 ผลให้กับเพื่อนเราทั้งหมดนะฮะอันเนี้ยมันก็เลยใช้ skill เนี้ยเป็น skill เปิดได้ เพราะการจ่าย skill ของเอลิเซียเนี่ยหวังผลทั้งใบ้ศัตรูก็ได้ แล้วก็ล้างพวกเราได้ด้วยนะครับคือจะเปิดก่อนเปิดหลังก็ดูดีมากๆเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดอัพ skill ลด def จาก 20 ก็จะเป็น 24 อันนี้ก็เท่ากับพวก Vanessa S Biscuit ที่อัพ passive นะ แล้วถ้าทำ C2 นะครับ มันจะมีการเด้งเลือดนะครับหลังจากที่เลือดเราต่ำกว่าครึ่งหลอดจะเด้งเลือดกลับมา 165% ของพลังโจมตีกายภาพ ก็ feel คล้ายๆกับพวกเพลตันหรือว่าอากิล่า C2 อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นก็จะทำให้เอลิเซียเนี่ยยืนได้ดีขึ้นไปอีก step หนึ่งครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึง C ของตัวเอลิเซียนะครับ ว่าเราควรจะเปิดติดไว้กี่ตัวทำ C2 C6 ดีไหมนะครับสำหรับผมนะฮะ คนที่อาจจะไม่ได้มีงบมากนักสำหรับตู้นี้นะครับ ผมมองว่าควรจะเปิดติด ID ไว้อย่างน้อย 1 ตัว C0 ก็เล่นได้เลยนะครับ ใครไม่เชื่อว่า C0 เล่นได้ไปย้อนดูใน stream ได้นะครับ C0 ก็เก่งมากๆแล้วนะครับ skill ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะ Impact มากๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครมีงบอีกหน่อยนึง เปิด C2 เนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ the best ของเอลิเซียละ เพราะว่า C2 ของเอลิเซียเนี่ยมันทำให้การเล่นใน PVP เนี่ยมันต่อเนื่องมากขึ้น พออมตะ turn ทำงานปุ๊บเด้งเลือดด้วย กลายเป็นว่าเหมือนกับ reset กลับมาเลือดเต็มพร้อมกับมีอมตะด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไป C2 ได้ ผมก็จะเชียร์ให้ไป C2 นั่นเองนะฮะ ส่วนต่อมาคือ C4 ครับ C4 ของเอลิเซียเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะได้ลดความเสียหายเนี่ย 10% ทำให้เอลิเซียเนี่ยยืนได้ถึกขึ้นไปอีกระยะหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดใครมีงบมากชอบตัวนี้อวยตัวนี้แบบผมเนี่ยก็สามารถไป C6 ได้นะครับ แต่ C6 เนี่ยมันเปลี่ยนจากการเร่ง turn 2 turn เนี่ยกลายเป็น 3 turn ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันช่วยได้ในบางกรณีเนาะตอนนี้ต้องบอกว่าตัว buff ที่มันอยู่กับศัตรูเนี่ยสูงสุดนะมันจะอยู่แค่ประมาณ 3 turn เท่านั้นนะครับมันก็จะสามารถแบบเร่ง turn พวก ลิงก์ของลูดี้ที่เป็น 3 turn ได้ หรือว่าเร่ง turn พวก คิริเอลเจฟที่มีกันสถานะ3 turn แรก หรือบางช็อตเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามมีแหวนอมตะตายเกิดขึ้นมา3 turn อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเร่ง3 turn ไปหมดได้เลยนะครับสำหรับคนที่อวยหรือมีงบอยู่แล้วเนี่ยก็เปิด C6 ไปได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่โอเคอยากจะ save งบประมาณไว้รอตัวถัดไปรอ skin ยอนฮีเดี๋ยวตู้ยอนฮีก็จะมาแล้วเนี่ยทำแค่ C2 เนี่ยผมว่า the best มากๆแล้วครับส่วนเรื่องของการจ่ายหิน skill ให้เอลิเซียนะครับก็จ่าย skill 1 skill 2 passive ได้เลยนะครับถ้าโชคดีนะแต่ถ้าโชคร้ายก็จะลงตีธรรมดาตีธรรมดาของเอลิเซียเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่ฮะต่อมานะครับผมจะมาขอพูดถึงเรื่องอุปกรณ์นะครับสำหรับอุปกรณ์เนี่ยผมมองว่าเอลิเซียเนี่ยเป็นตัวละครที่จะต้องใส่เซตต้านนะครับถ้าเป็นเซตอื่นเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวนางเท่าไหร่นะครับตัวนางเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าใส่เซตต้านเนี่ยยังไงก็ confirm ว่าเราเนี่ยจะได้ออก skill แน่นอน1ครั้งแล้วก็ล้างให้กับเพื่อนในทีมได้นะครับผมก็เลยจะใส่เป็นเซตต้านเป็นหลักนั่นเองนะส่วนออฟหลักๆของอาวุธนะครับผมจะเชียร์เป็นถึกๆไปเลยนะครับทำโจมตีไปเพื่อเอาโล่ก็ได้นะหรือจะเอาเด้งเลือดก็ได้แต่สำหรับผมมองว่าการที่ยืนได้นานๆเน้นป้องกันเน้นเลือดสักชิ้นหนึ่งเนี่ยโอเคกว่านะครับและอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นเข้าเป้านะครับเพราะ skill ของเอลิเซียทั้ง2 skill เนี่ยมี debuff ใส่ศัตรูหมดทั้ง2 skill เลยการที่มีเข้าเป้าติดไว้สักชิ้นหนึ่งก็เป็นอะไรที่เอาไปหักลบต้านของเขาได้และทำให้โอกาสจ่าย debuff เนี่ยมีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่น combo กับพวกโค้ที่มีเข้าเป้าเสริมให้อีกนะเพราะนั้นเข้าเป้าไว้สักชิ้นหนึ่งก็โอเคเหมือนกันนะส่วนออฟรองต่างๆเนี่ยผมก็จะเน้นไปทางถึกๆป้องกันบล็อกเลือดได้เลือดหรือถ้ามีโจมตีเปอร์เซ็นต์ติดมาก็ถือว่าไม่แย่นะครับแต่พวกอัตราคิ dam อะไรเงี้ยเราจะไม่ใช้เนอะหรือจุดอ่อนเนี่ยผมก็มองว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่า skill ของเอลิเซียจะเป็น5เป้าหมดแล้วก็การตีธรรมดาก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะส่วนเสื้อนะครับผมก็จะเน้นถึกๆเหมือนกันนะครับก็จะใส่เป็นพวกอัตราบล็อกก็ได้นะครับหรือว่าลดความเสียหายก็ได้นะตัวเสื้อเนี่ยผมใส่อัตราบล็อกชิ้นหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอดีว่ามันตีลงป้องกัน 25% ผมก็เลยมองว่าตัวนี้ถึกมากๆแล้วก็ออฟอื่นๆก็ได้ใช้ด้วยนะครับถ้าใครมีพวกลดความเสียหายที่แบบว่าออฟรองเป็นบล็อกหนักๆก็สามารถใส่ตัวลดความเสียหาย2ช่องก็ได้นะครับอีกช่องหนึ่งผมใส่เป็นลดความเสียหายนะครับมันจะได้ 16% ถ้าคุณทำ C4 มันจะได้อีก 10% เป็น 26% นะครับมันก็จะทำให้ถึกขึ้นอีกมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ออฟรองเนี่ยผมมีโจมตีติดมาด้วยการมีโจมตีติดมาด้วยถือว่าไม่เกลือนะครับสำหรับเอลิเซียนะดีมากๆนะครับอ่ะส่วนแหวนที่ผมจะแนะนำนะครับก็ มี 2 อันละกันที่เชียร์แหวนทองนะจะเป็นแหวนตายเกิดนะครับเวลาที่เราโดน damage แบบหนักมากๆเข้ามาแบบทีเดียวตายยังไม่ได้ใช้ผลตอนครึ่งหลอดเนี่ยแหวนตายเกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ passive ตรงนั้นเนี่ยทำงานได้นะครับหรืออีกอันนึงก็จะเป็นแหวนอำนาจนะครับแหวนอำนาจก็ดีเหมือนกันเวลาเราโดน damage ถึงตายเลือดเราจะเหลือ1แล้วก็เราก็จะได้โล่ด้วยแล้วเราก็จะเป็นอมตะด้วยนะครับก็ลองเลือกดูแล้วกันถ้าถามว่า2อันนี้เชียร์อันไหนมากกว่าแอบเชียร์ตายเกิดมากกว่านะครับส่วนแหวนอมตะนะครับผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะเอาไปใส่ให้ตัวละครที่เป็นตัว damage ดีกว่านะครับพอเกิดมามันจะได้เล่นกันแบบ ยาวๆอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะครับส่วน status นะครับของผมเนี่ย Attack ประมาณ 2,900 นะครับป้องกัน 1,500 นะครับเลือดประมาณ 8,000 speed ถ้าเน้นได้ก็ได้แต่ว่าถ้ามันฝืนกับการตีบวกมากเกินไปเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นนะครับเล่นหลังก็ได้นะฮะแล้วก็พวกคิอะไรพวกนี้เราไม่ต้องเอาเลยนะครับเราจะเน้นที่พวกบล็อกลดความเสียหายนะครับผลเข้าเป้าก็ได้ครับแล้วก็ต้านทานก็มีไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็กันสถานะให้แค่ turn เดียวเนาะสำหรับตัวของเซตต้านทานนั่นเองครับโอเคครับต่อมาเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องการเอาเอลิเซียเนี่ยมาจัดลงในทีมกายภาพละกันเพราะว่าผมว่ามันเป็น position ที่เหมาะที่สุดแล้วนะทีมกายภาพเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับแน่นอนครับพี่คายไม่ตกงานครับเป็นตัว damage หลักของทีมกายภาพยังยืนหยัดได้อย่างเหนียวแน่นนะครับคางูระครับเป็นตัวที่เอามายืนเป็นเสาหลักของทีมกายภาพ buff ได้ล้างได้ CC ได้นะครับเล่นคู่กับเอลิเซียได้เลยนะครับอ่ะอีก2ตัวจะใส่อะไรนะครับถ้ามีพายใส่พายครับพายเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับเพราะว่ามายืนแปะกายภาพเบาบางแล้วก็เอลิเซียมีลดเกราะด้วยทำให้ damage ของทีมกายภาพเนี่ยจะหนักมากๆเลยนะครับหรือถ้าใครไม่มีพายนะครับสามารถเอาพายออกได้ใส่เป็นพวกเดลโลนก็ไม่แย่นะครับใส่เป็นเดลโลนก็ได้หรือจะใส่เป็นไอรีนก็ได้แต่ผมแนะนำเป็นเดลโลนมากกว่านะฮะอ่ะโอเคสมมุติว่ามีพายแล้วกันนะฮะอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยแล้วยังเป็นตัว god ของตัวทีมกายภาพเลยเนี่ยก็จะเป็นโคนั่นเองนะครับก็จะสามารถเล่นเป็นแบบนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้เป็นอีลินก็ได้หรือถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงใหม่ที่ชื่อว่ายูอ่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของเอสอ่ะ6ดาวนะเอายูมาเล่นแทนอีรินได้เลยมันจะทรงพลังกว่าเพราะว่าลดเกราะเพิ่มตัด heal ได้ด้วยทำให้ skill ล่างของคางูระมีผลในการลด heal ได้ถึง 100% ถ้าเกิดว่าใส่ยู6ดาวนะครับแล้วถ้าเกิดไม่อยากเล่นทีมนี้ล่ะครับพี่ผมแบบ อยากเล่นเพลตันครับเพราะว่าเพลตันผมเปิดมาเยอะสามารถเล่นได้นะทุกคนทีมเพลตันนะครับคุณเล่นเป็นหน้า1หลัง4เลยนะครับแล้วก็เอาเพลตันเนี่ยมาตรงนี้โป๊ะ แล้วมายืนนี้ เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะได้กายภาพ3ตัวคายก็ได้วอยชิลแล้วก็มีเอลิเซียแล้วก็มีเพลตันจะเล่นแบบนี้ก็ได้ถ้าเราเอาพายออกเอาเพลตันเข้า อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับเพราะเพลตันเป็นตัวที่ยืนได้นานอยู่แล้ว แล้วก็เอลิเซียก็ยืนซับพวกนี้ได้อีกนะครับ มันคอยล้างพวกอัมพาตที่เพลตันจะโดนอะไรอย่างเงี้ยจากโคอะได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนเรื่องของ Order Skill นะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆนะครับ ก็จะเป็นเอลิเซียเปิดด้วย skill ล่างนะครับ เปิดด้วย skill ล่างเนี่ยความหมายก็คือว่าถ้าเราได้เปิดก่อนอ่ะเราได้ใบเขา เราได้ใบเขาถ้าเขาไม่ได้ใส่เซตต้านนะเราได้ใบเขานะครับ ขอเสริมความรู้นิดนึงใบเนี่ยถือว่าเป็นสถานะควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเซตต้านกันใบได้นะครับอ่ะถ้าเราเปิดก่อนเราก็มีโอกาสได้ใบเขานะครับถ้าเราเปิดหลังนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเขาเปิด CC อยู่ เราก็สามารถล้างสถานะพร้อมกับใบในเวลาเดียวกันได้ คือมันเป็นตัวที่จ่าย skill แล้วมีเอฟเฟกทั้งฝั่งเราและฝั่งเขานั่นเอง เพราะนั้นก็จะเปิดด้วยเอลิเซียเป็น skill แรก คางุระเนี่ย order skill จะเอาไปเล่นในช่วงหลังแทนนะครับ แบบไปลุ้นออกงูช่วงกลางเกมให้มัน CC ตอนที่มันแบบไม่มีกันสถานะอะไรอย่างเงี้ยแทนนะครับ แล้วก็ยังคงเลือกคายล่างบนเป็นออเดอร์แบบนี้นะครับที่ผมจะเล่นเนาะหรือใครจะลองปรับเปลี่ยนดูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู Ranking Arena ของ Server 1 ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของการป้องกันก่อนนะฮะ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ผมจะให้ดูตอนที่ผมยังใช้วาเนซ่าเนาะนี่คือตอนที่ผมยังใช้วาเนซ่าอยู่นะครับ ก็มีแพ้แพ้ชนะชนะสลับกันไปบ้าง ชนะรัวก็มีนะครับ แล้วก็นี่ฮะ พอผมเปลี่ยนเป็นเอลิเซียนะครับ ตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็นเอลิเซียเราเล่น arena นะครับ ชนะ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 โอ้โหแบบชนะรัวๆทุกคนดูดิ มีแพ้หนึ่งนะฮะ แล้วก็มาชนะชนะชนะ คือแบบอัตรา win rate อ่ะมันดีขึ้นกว่าตอนเป็นวาเนซ่าเลยนะครับสำหรับทีมกายภาพเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูเพื่อนๆคนอื่นบ้างนะครับ ใน ranking เห็นไหมครับ ทีมกายภาพเนี่ยวาเนซ่าจะโดนเขี่ยออกแล้ว แทนที่ด้วยเอลิเซียนะครับทีมนี้นะครับเหมือนกันนะฮะวาเนซ่าโดนเขี่ยออกแล้ว แทนที่ด้วยเอลิเซีย อันนี้เป็นทรงผมเอลิเซีย C2 นะ แล้วก็นี่ฮะอันนี้เห็นไหมไปหมดแล้วนะครับเป็นเอลิเซียหมดแล้วนะครับ ตอนนี้วาเนซ่าเนี่ยคือจะไปอยู่แค่กับทีมโควิดเท่านั้นนะครับอันนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้เป็นเอมิเลียอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้คุณปีเตอร์นี่ก็เอลิเซีย C3 เห็นไหมก็เล่นได้แล้วไม่ต้อง C6 นะครับนี่เอลิเซีย C2 นะครับเนี่ยให้ดูประมาณ top 10 แล้วกันนะอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นวาเนซ่าอยู่นะครับแล้วก็ทีมนี้นะครับก็ไม่มีวาเนซ่าแล้ว แต่ถามว่าทีมโควิดเนี่ยยังเล่นวาเนซ่าได้ไหมอาจจะมาแทนสล็อตของจูริเพราะว่าจูริตอนเนี้ยครับพอมันดับศูนย์ปุ๊บมันสามารถโดนเอลิเซียเคลียร์ออกได้ทันทีนะครับก็เลยคิดว่าสล็อตจูริเนี่ยอาจจะต้องกลับมาเป็นวาเนซ่าเหมือนเดิมนะครับ ทีมที่เหมาะที่สุดนะครับกับการเอาเอลิเซียมาลงคือทีมกายภาพนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นจริงๆกันว่าเป็นยังไงบ้างครับแมตช์แรกเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมเจอทีมถึกนะครับว่าเป็นยังไงครับทีมถึกเราจะได้เปิดก่อนอยู่แล้วเราสามารถจ่ายไปได้เลยนะครับทีมถึกส่วนใหญ่ใส่ต้านครับเขาจะไม่ติดใบครับและลูดี้ยกโล่มาครับ ต่อมาครับก็พี่คายครับปาด skill ไปเลยจริงๆถ้าเจอทีมถึกเราใช้ skill บนได้เนี่ยมันสามารถที่จะเร่ง turn ของฝั่งลูดี้ออกได้หมดเลยนะพวกลิงก์พวกต้านสถานะอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมากๆแต่ว่าอันนี้เรา order skill คายเอาไว้เนาะเราก็กันไว้เจอกับพวกทีม speed ด้วยนะครับก็โถม damage กันไปนะฮะเอลิเซียนะครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าเป็นยังไงปุ๊บ ชิวๆครับเกาะขาวยังไม่หมดเลยนะครับเอลิเซียยังสบายๆฮะ แล้วก็ไงต่อคางูระผมออก skill เทพเจ้าอีกแล้วนะโอ้โหตัดฮิวเขานะฮะแต่ก็ตัดไม่ค่อยลงนะ ไปต่อคาม่าโดนฟาดมาปุ๊บล้างเอลิเซียได้ผลจากตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะว่าเอลิเซียมันดีตรงที่ว่าดีกว่าวาเนซ่าตรงที่ว่ามันสามารถที่จะได้รับผลจาก skill ของคางูระด้วยแล้วเมื่อกี้เร่ง turn ไปแล้วนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะถ้าสังเกตดูดีๆว่าบางตัวก็ยังมีลิงก์ติดหัวอยู่นะครับนี่คือจ่ายไป2 skill แล้วเอลิเซียแล้วก็มายืนเฉยๆค่อนข้างยืนได้นานนะครับที่เหลือก็ ลุยกันต่อนะครับผมมั่นใจว่าเอลิเซียเนี่ยยืนได้นานกว่าวาเนซ่าแน่นอนนะครับ พายแทงไปครับเรียบร้อยปิดทีมถึกไปได้1ตัวครับถ้าเขามีแหวนเกิดก็น่ากลัวอยู่นะ อันนี้ก็ชิวๆเอลิเซียยังไม่ได้ใช้ตัว passive เลยนะครับครึ่งหลอด โดน damage เห็นไหมครับเลือดเด้งมา 7,800 นะครับโดยที่ผมไม่ได้ใส่ของ Attack เลยนะแล้วก็มีอมตะ turn 2 turn ข้างๆรูปดาบเนี่ยความสามารถของเอลิเซียมันยืนได้ค่อนข้างนานนะฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปติดใบครับอลิสติดใบไปแล้วเห็นไหม ติดใบไปแล้วแล้วก็ล้าง debuff ด้วยแต่ทีมถึกไม่ค่อยมี debuff หรอก โอเคอันนี้ให้ดูแบบภาพตอนสู้กับทีมถึกแล้วกันว่ามันจะเป็น feel ประมาณนี้มันสามารถที่จะมายืนลดเกาะได้อะแล้วก็แบบมันเร่ง turn พวกทีมถึกอะมันต่อกรกับทีมถึกได้ดีขึ้นยิ่งใครมีสัตว์เลี้ยงใหม่อะมันก็ยิ่งแบบได้เปรียบเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคะแนนนิดหนึ่งนี่เห็นไหมฮะมีการเด้งเลือดอะไรสู้ damage เนี่ยคือมันไม่ได้มีอยู่แล้วมันเป็นตัวที่แบบมายืนทำให้แบบทีมกายภาพแบบมันเล่นได้ดีขึ้นมากต่อไปเรามาดูภาพที่เจอทีมโควิดกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เขาจะได้เปิดก่อนนะครับเขาเปิดด้วย stun ครับเรียบร้อยคายผมติด stun นะครับเห็นไหมฮะแต่ว่าเอลิเซียออก skill ปุ๊บล้าง stun ของคายให้เลยแต่ว่า order skill ก็ยังถูกยกเลิกอยู่ดีนะแล้วก็ยังได้ใบเขา2ตัวด้วยนะครับเขาแปะโควิดมาแปะโควิดเนี่ยค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าการล้างเนี่ยมันล้างได้แค่2 debuff เนาะมันจะล้างพวกโควิดได้ไม่หมดนะครับอันนี้ก็เจาะเกาะไปนะฮะ โอเค แต่คือการที่ล้างคายออกมาได้เนี่ยมันก็ทำให้คายกระโดดออกไปตีได้ถ้าคายได้ออก skill ต่อไปแปลว่าโซ่จะลงหัวทันทีนะครับอ่ะโอเคพายทิ่มเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยฮะอ่ะ ก็โดนเผาโดนอะไรกันไปนะฮะฝั่งเขาออก skill ระเบิดมาชิวๆครับสังเกตไหมเอลิเซียยังสบายๆนะเลือดไม่เป็นไรนะฮะโอเคคายผมได้ออก skill confirm โซ่ลงหัว1อันแน่นอนครับถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ล้างโซ่จะไม่ได้ลงหัวเพราะคายจะไม่ได้ตีนะครับแล้วก็ตีซ้ำตีซ้อนโอเคสวยมากนะโอเคต่อมาครับเพลตัน skill มาไม่เป็นไรชิวๆนะครับเอลิเซียยังยืนได้ครับเลือดนี่แทบไม่ลดแล้วก็ซูมเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อยหมดนะครับ โดนเร่ง turn นะเมื่อกี้โดนเร่ง turn หายหมดนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ free form ละสบายๆเอลิเซียยังไม่ได้ใช้ passive เลยทุกคนเจอทีมโควิดนะครับ ที่เหลือก็นี่ครับจัดใบไปอีกหนึ่งดอกเพลตันติดใบ นะเพลตันติดใบแล้วก็ล้างฝั่งเราด้วยแต่ล้างไม่หมดหรอกโควิดมันเยอะครับมาดูแมตช์เจอทีมกายภาพที่เป็นวาเนซ่าหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อเปรียบเทียบไปเลยนะอันนี้เขาเปิดก่อนเปิดด้วยงูครับฝั่งผมคายติดหินครับเอลิเซียเล่นที่หลังล้างคายออกมาเหมือนเดิมแต่ order skill ถูกยกเลิกแล้วติดใบไป3ตัวคายเขาก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันโค้เขาระเบิดมาเร่ง turn ติดอัมพาตไหมเอลิเซียติดอัมพาตไม่เป็นไรเอลิเซียถึกมากดูนะทีมกายภาพเนี่ยเป็นทีมที่ damage แรงมากนะโดยปกติมันจะต้องแบบแป๊บเดียวละลายแต่ว่าเอลิเซียเนี่ยยืนได้นานครับเดี๋ยวดูปุ๊บมี heal จากตัวคางูระด้วยโอเคพายผมพายฝั่งเขาแทงไปนะครับเอลิเซียออกมาตีนี่ครับยืนสบายๆและเร่ง turn ไปครับโอเค damage ไม่มีนะแต่ว่าคือมีเร่งมีล้างนะครับโอเคโดนเจาะเกาะมายังสบายยืนสบายมากครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่เชื่อลองดูใน live stream ผมเนี่ยลองเป็น10 10รอบเอลิเซียจะยืนเป็นคนท้ายๆตลอดนะคายผมฟาดไปคางูระเขาออก skill เทพปักเข้ามาโอเคปึ๊บ ชึบนี่ ยังยืนอยู่นะครับเลือดยังเต็มอยู่ยังไม่ได้ใช้แหวนเลยนะครับแล้วก็ฆ่าเขาอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวให้คายเขาได้ออก skill หน่อยเพราะว่าคายเขายังไม่ได้ออก skill คายเขาออก skill ปึ้มเข้ามาอันนี้ตายแล้วแหวนเกิดขึ้นมา โอเคนี่เห็นไหมก็ยังยืนต่อได้นี่โดน damage ติดบล็อกสบายสบาย แล้วก็เร่งเล่นต่อได้เลย เอลิเซียเนี่ยจริงๆแค่ C0 เนี่ยก็ยืนได้นานมากแล้วถ้า C2 ก็จะเป็นแบบ the best เลยครับมาดูตอนที่เรากันกันบ้างดีกว่านะครับฝั่งผมจะอยู่ด้านขวานะครับอันนี้เราเจอกับคาย C12 นะครับเขาเปิดด้วยเจาะเกราะมาก่อนครับซึ่งเจาะเกราะแน่นอนครับว่ามันติด burning ติดเผาไหม้แล้วก็ลดเกราะนะครับแต่เอลิเซียเนี่ยช่วยล้างตรงนี้ออกไปได้นะครับทำให้ลดเกราะไม่มีผลแล้วก็ burning หายไปนะแล้วก็ฝั่งเขาก็ใช้คายจัดมานะครับแต่สังเกตไหมว่าเมื่อกี้เอลิเซียล้างแล้วใบเขาไป3ตัวนะครับคายผมเล่นกลับครับโอเคแล้วเขาล้างมาปุ๊บคายเขาดีดมาต่อเอลิเซียยังยืนได้นะฮะตอนนี้ยังยืนไหวนะครับเห็นไหมฮะแล้วคายเขา2 skill แล้วนะปุ๊บเอลิเซียตายปุ๊บ นี่ฮะ เห็นอะไรไหมฮะ pause ให้ดูนิดนึง เมื่อกี้เอลิเซียผมตายใช่ไหม เพราะว่ามันโดน damage over เกินนะครับ และพอมันได้แหวนตายเกิดขึ้นมาเนี่ย มันได้นี่ฮะ กันความเสียหายทั้งหมด 2 turn เนาะ เพราะว่ามันจะได้จาก passive เพราะฉะนั้นแหวนตายเกิดเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างคุ้มเนาะ เพราะว่าถ้าเราโดน over ปุ๊บ เกิดขึ้นมาเราได้อมตะ ทำให้เอลิเซียยืนเล่นต่อได้ พร้อมกับเด้งเลือดด้วยนะครับของ C2 นี่ดูฝั่งผมเหลือ 4 ตัวแล้วนะ ฝั่งผมเหลือ 4 ตัวฝั่งเขาออก skill ทะเลทรายมาติดหินมา ผมเหลือคางุระไว้นะครับ โคเกิดมาใครจะออก skill ดูนะปึ๊บโคออก skill บนทำ damage อัมพาตเขาหน่อย ไม่อัมพาตไม่เป็นไร คลายโซ่เด้งไปสู้ไปเอลิเซียยังยืนไหวอยู่ครับ โดนระเบิดโคเป็นไงครับเอลิเซียสบายสบายมีอมตะโดนเร่งไปแค่1 turn โดนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันไม่เป็นไรนะฮะโอเค แล้วก็เล่นกันต่อนะครับ นี่โดนโซ่ไม่เป็นไร คือถ้าไม่โดนทะลุทะลวงเนี่ย มันไม่เป็นไรครับ นี่ ดูฮะฝั่งผมจะชนะได้ไงนะครับโคเร่ง turn หมดดงไปครับ เหลือวาเนซ่าตัวเดียวเอลิเซียยังเลือดเต็มอยู่เลยนะครับประมาณนี้ คือถ้าเกิดคุณเล่นทีมกายภาพเป็นหลักเนี่ย คุณเปลี่ยนจากวาเนซ่าเป็นอลิเซียได้เลยนะครับ ส่วนมุมมองของการเอาไปเล่น PVE เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนางเนี่ยสามารถเอาไปยืนลดเกราะให้ได้พร้อมกับซับล้าง debuff ได้ด้วย เวลาเราติดด่านอะไรที่มันมี CC เยอะๆนะครับ สามารถใช้เอลิเซียเนี่ย C0 C2 เนี่ยก็เอาไปล้างได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเทียบกับลูดี้นะครับ จริงๆลูดี้ถ้าเกิดมี C6 เนี่ยมันก็จะกันสถานะเป็น turn ได้ดีกว่านะครับ แต่ว่านั่นแหละมันต้อง C6 ไงคุณก็ต้องจ่ายใบเซเว่นไนท์เพื่อที่จะไปเลือกลูดี้ C6 แต่ว่าเอลิเซียเนี่ยมันสามารถล้างได้ตั้งแต่ C0 แล้วนะครับ ก็สามารถใช้เอาไปลุยด่านได้ด้วย แล้วก็ boost damage ให้กับทีมได้ด้วย โดยที่มีลดป้องกัน ไม่ต้องไปใส่บิสกิตไม่ต้องไปใส่เอสอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่อง raid boss เนี่ยยังไงบิสกิตก็ยังดีกว่านะครับ เพราะเอลิเซียเนี่ยเป็นตัวที่ไปได้ค่อนข้างครอบคลุมหลาย content นะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของการต่อสู้ PVP กับคนอะไรเงี้ยก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัวละครเอลิเซียนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าใช้งานแบบไหนแล้วชื่นชอบบ้างนะครับ หรือว่าใช้ใน way ไหนเผื่อมี way ต่างๆ มาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆกันนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กัน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปของ Seven Knights Rebirth ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ